สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลานะครับวันนี้จะเจอกันวันที่สิบห้านะครับผมวันจันทร์นะครับผมอีกวันพรุ่งนี้ก็จะวัน หวย รัฐบาลออกนะครับผมวันนี้ก็มา น้ำจิ้มการเล่นน้ำจิ้มในการจับ ดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าว นะครับแต่ละวันแต่ละมื้อในช่วงโควิดนี้นะครับ เศรษฐกิจก็แย่ย่ำแย่กัน เราก็มา ลองมาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ ในศาสตร์ราหู พารวยครับจับดาว ให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับเอาวันนี้มาเจอเจอมาพูดคุยกันในวัน วันจันทร์ที่สิบห้านะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับ ดวงดาวดวงแรกคือดาวพระเกตครับ ดาวแห่งญาณอย่างรู้ดาวแห่งงานพิธีงานมงคลตัวเลขนี้ เอาถ้าเผื่ออยู่ในเบอร์โทรศัพท์ใครที่ทำงานต่างประเทศต่างประเทศต้องมีตัวเลขนี้นะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวอังคารนะครับเลขสามครับ ดาวนักเลงดูขยันดูความขยันขันแข็งดูเลขสามนะครับถ้าดวงดาวดวงนี้เสียถือว่าไม่ขยันนะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับดาวคำพูดการเจรจา ดูการค้าขายถ้าดวงดาวดวงนี้เสีย ค้าขายก็จะมีเรื่องติดๆขัดๆนะฮะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือเดินเอกสงเอกสารด้านคำพูดคำจาเราก็จะคนฟังแล้วก็จะไม่ระลื่นหูเท่าไหร่ มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งนะครับผม ดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ดาว แม่หรือเด็กหรือการเริ่มต้นอันนี้นะครับ ดวงดาวดวงนี้สี่ดวงดาวดวงนี้นะครับ ลองอ่ะท่านใดอาจจะจับ สองตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ ลองจับไปตัวหนึ่งหรือจะ เอาไปตาม วิธีวิธีการการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคแต่ละคนนะครับหรือจับเป็นสี่ สี่สี่ตัวออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับดูช้าๆนะครับ นะครับตรงนี้ ลองดูนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ดูนะครับลองเสี่ยงแล้วก็สามตรงสามตัวเล่นได้หมดนะครับ นะครับจับดาว ในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคิดเยอะลองมาพิสูจน์กับผมดู ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางไว้ใต้คลิปนี้หรือไม่ก็ ไลน์ส่วนตัวเบอร์โทรของผมนี่คือไลน์ไลน์ส่วนตัวของผมนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ในกลุ่มของเรา จะมีการวางตัวเลขทุกวัน มีแอดมินมีคณะอาจารย์หลายๆคนนะครับที่ชำนาญด้าน ตัวเลขศาสตร์ตัวเลขหรือศาสตร์การดูดวงต่างๆนะครับหลายศาสตร์หลายแขนงมาวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละวัน แล้วก็ให้ท่านได้ชื่นชอบให้ท่านได้เลือกกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรายดงรายเดือนค่าสมงสมัครไม่มีนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนที่ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ชมอยู่ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแต่ต่อคณะอาจารย์และแอดมินทุกท่านและสถาบันทุกคน สถาบันเรา มี ท่านอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการนะครับผมท่านใดที่ติดตาม หรืออยากสอบถามอะไรมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สอบถามกันมาได้นะครับวันนี้ ผมอาจารย์กิตติภูมิขออวยพรทุกคนจงประสบแต่โชคลาภนะครับมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันนะครับสวัสดีครับผม